รื่องทริปเที่ยวแล้วกัน
โอ้ได้อ่าอย่างนี้
ทริปที่ไปเข้าป่า อ่าเป็นไง
เป็นไงครับ
ก็สนุกดีนะตื่นเต้นดีเหมือนกัน
ดีมากเลยคือเอ่อ plan เราอะไม่มีเราแค่จะไปพัก
คือไอ้เล่าก่อนก็คือเราอะไปพักเต็นท์ใช่ป่ะ
ที่หนึ่งห้าห้าแคมป์
ที่หนึ่งห้าห้าแคมป์
พูดเลยว่าสบายมากนะฮะ
แล้วแล้ว
หนึ่งห้าห้าแคมป์
ที่เราไปปิ้งปลากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
อืม เออปลาอันนี้ทีนี้ทีนี้อะไร
อืม อ่ะอ่ะอ่ะเล่าเรื่องปลาก่อนแล้วกัน
อ่ะปลาก่อนแล้วกันเรื่องปลาที่เห็นในรูปอ่ะคือเราซื้อปลากันไปเองนะครับแต่เป็นปลาสดๆที่แบบยังไม่ได้บั้งยังไม่ได้แบบ
เราซื้อปลากัน ใช่คือมาเป็นตัว
เอาไส้เอาอื้อหือมาเป็นตัวเลยนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องไปทำเองแล้วเราก็ไม่รู้วิธีการทำสักอย่างเราก็คิดว่ามันจะง่ายๆแล้วก็แบบปลาปลา
ใช่ หรือว่าแค่แล่ก็แบะออกก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ที่ไหนได้เหม็นคาวมากและไม่ใช่แค่เหม็นคาวนะเลือดกระฉูด
<laughs> เลือดกระฉูด
เลือดกระฉูดต้องควักไส้ออกมา
อ๋อ ต้องล้าง
ต้องล้างแล้วคาวแล้ว
ต้อง ค่อยๆค่อยๆกรีดกรีดแล้วค่อยๆแบะออกมาแล้วก็ต้องล้างอีกทีแล้วก็ต้องโรยเกลือโรยพริกไทยโอ้เป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากนะกินปลาแบบทำเองอะไรเงี้ย
จริง จริงแต่ว่า
เออ
พอย่างก็อร่อย
เฮ้ยอร่อยแต่อร่อยอร่อย
อร่อยพอย่างออกมาไม่คาว
อะไรที่ทำเองมันอร่อยหมดอะเพราะว่าเนาะหรือว่าเรากินตอนหิวไม่รู้เราอยากกินแล้ว <laughs> เออเออมาสนุกสนุกดีนะเราไปรอบกองไฟกันเราไปขี่เจ็ตสกีด้วย
อืม ใช่ เราหิวแล้วแหละ ใช่ อ่าไปขี่เจ็ตสกีด้วย
เออนอนในเต็นท์ด้วย
เนาะ ใช่